รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
อยากให้
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
ผลักดัน ให้ความคลางแคลง
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
เมื่อแผ่นดินที่ยืนอยู่นี้ก็
All New Fortuner New Legend of the Pride
แล้วทำไม
สวัสดีค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงทางช่อง เอ็น บี ที แบบนี้ แต่ถ้าคุณดูผ่านกล่องดิจิตอลนะคะ กดหมายเลขสองค่ะ รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูหน่วยงานหรือบุคคล ที่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดินค่ะ
สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า
สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา หลังจากที่สถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ก็ได้ทรงอภิเษกสมรส และได้ทรงแต่งตั้งหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีขึ้นเป็นพระบรมราชินีนาถค่ะ
เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงรับพระบรมราชาภิเษกในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และในการราชพิธีบรมราชาภิเษกครานั้น พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรราชชายา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งสถาปนาพระอิสริยยศ เป็นพระอัครมเหสีโดยสมบูรณ์ ตามพระราชกำหนดกฎหมาย และพระราชประเพณีตามที่ได้ประกาศตามกระแสพระบรมราชโองการไว้ดังนี้
ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอภิเษกกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี ได้ทรงประจักษ์แจ้งความซื่อตรงจงรักของหม่อมเจ้ารำไพพรรณี อันมีต่อพระองค์ ได้ตั้งพระหฤทัยสนองพระเดชพระคุณ ทั้งปฏิบัติวัตถากในเวลาเมื่อทรงสุขสำราญ และรักษาพยาบาลในเวลาเมื่อทรงพระประชวร แม้เสด็จไปประทับอยู่ที่ธุรสถานต่างประเทศ ก็อุตสาหะโดยเสด็จติดตามไป มิได้ย่อท้อต่อความลำบาก ควรนับว่าได้เคยเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นนิรันดร จะหาผู้อื่นเสมอเหมือนมิได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ก็สมควรที่จะทรงสถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี ขึ้นเป็นสมเด็จพระอัครมเหสี เพราะความชอบ ความดี ซึ่งได้มีต่อพระองค์มาแต่หนหลังด้วยอีกสถานหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี อภิเษกสมรสเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางปะอิน ทั้งสองพระองค์นี้ถือเป็นต้นแบบให้ชายไทยมีภรรยาเพียงคนเดียว และทรงยกย่องหญิงให้มีสถานะครอบครัวเท่าเทียมกับชาย จึงทำให้รูปแบบครอบครัวไทยโบราณได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งนี้เพราะส่วนหนึ่งมาจากพระราชวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดนั่นเอง สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า